วันนี้พาไปชม Ford Ranger XLT สี่ประตูนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ธรรมดา คันนี้เรียกได้ว่าแต่งมาพอสมควรนะครับ ความสวยความเดิมที่สำคัญยางใหม่ด้วยนะคันนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยแค่ไหนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมนะครับ เป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีกับอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้พามาชมนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ว่าเป็น Ford นะครับ ตัวนี้เป็น Ford Ranger XLT นะครับ สี่ ประตูตัวท็อปเลยนะครับ ตัว XLT ก็ต้องบอกว่าออปชั่นเต็มนะฮะ คือตัวนี้ก็ต้องบอกว่ารองนะฮะ รองจากตัว Wildtrak แล้วกันนะครับ ท็อปสุดเหมือนกัน ออปชั่นเรียกได้ว่ามาเต็มนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะ คันนี้มีของแต่งต้องบอกว่าไม่แพ้ Wildtrak เลยนะครับ ไม่แพ้ Wildtrak เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดแต่งต่างๆ เดี๋ยวออยไปดูกันนะครับ เอาเริ่มจากกระจังหน้านะครับ ตัวด้านหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นนะครับตัว XLT มีความพิเศษก็คือเป็นตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ ถ้าเป็นตัว XLS หรือว่า XL นะครับ XL เนี่ยจะเป็นสีดำ XLS จะเป็นสีเทานะฮะ เทาเข้มๆหน่อย ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ บ่งบอกว่าตัวนี้คือรุ่นท็อปของ สองจุดสอง นะครับ กระจังหน้าก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะ เจ้าของเดิมไปเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นตัวโลโก้นูนแบบนี้นะครับ ให้รู้ว่าตัวนี้มีคำว่า Ford นะครับ ใหญ่เลยนะครับ ก็ตัว XLT เองก็จะมีในเรื่องของโคมไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับนะฮะสวยงามเลยนะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร Wildtrak นะฮะ ตัวกระจังหน้าจะมีความรู้สึกว่ามันใหญ่ เพราะว่าเขาจะทำสีเดียวกันมาถึงตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว XLT จะแบ่งนะฮะ แบ่ง ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ผมว่าอย่างนี้ก็ดูหน้าตาเขาก็จะดู คือด้วยความที่เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีโครเมียมลงตัวพอสมควรนะครับ ฝากระโปรงนี่มีแอบเล่นลายนิดนึงด้วยนะ มีคำว่า Ranger นะครับ เป็นสติกเกอร์ที่ เป็นเอกลักษณ์ของทาง Ford นะครับ มีเขาเรียกว่าเป็นลายโคลนนิดนึงนี่ให้ดูมีความลุยๆนะฮะ สายลุยแล้วก็ดูบึกบึนให้ไหมครับสองฝั่งเลยนะครับ สวยดีนะครับ สวยดีตัวนี้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็นะอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับ ด้านบนนะฮะเห็นไหมครับ มีแหลกหลังคาให้ด้วยนะครับ อาจจะไม่ตรงรุ่นนะ หมายถึงว่าถ้าเป็นของ Ford Ranger ตัวเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดของเขาจะทรงเตี้ยแล้วก็เป็น หัวโครเมียมนิดนึงนะ ไม่ใช่โครเมียม เป็นสีเงินเงานะเอ้ยเงินเงินเมทัลลิกอะครับ แล้วก็ดูคนละทรงนะครับ แต่ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าติดตั้งเพิ่มเติมมาเพื่อที่จะ ติดนะฮะสัมภาระบรรทุกสัญลักษณ์ใส่แหลกอะไรก็ว่าไปนะครับได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะครับมีความหล่อเช่นเดียวกันนะครับลายล้อแม็กนี่นะครับลายล้อแม็กก็เป็นลายตัว เอ็กซ์ แอล ที แหละครับแต่ตัวนี้ก็คือทำสีมานะครับเป็นสีดำเงาเรียกได้ว่าสวยเลยนะฮะ ยางใหม่นะฮะยางใหม่ Bridgestone นะครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูปียางกันหน่อยนะเดี๋ยวไปดูปียางฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับเพราะว่าฝั่งนู้น ลายหน้ายางน่าจะกลับมามันไม่เห็นปียางนะแต่ข้างฝั่งนี้น่าจะมีน่าจะมี เพราะว่านี่ไงปี สองพันยี่สิบ นะครับ Bridgestone เปลี่ยนมาใหม่ให้แล้วเบิกใหม่ให้สี่เส้นนะครับเรียกได้ว่ายังใช้ได้อีกยาวๆนะนะครับสวยงามนะคันนี้แม็กก็อย่างที่บอกครับเป็น แม็กเดิมแต่ว่าทำสีมานะครับตัวบันไดข้างเองนะครับเป็นของ เอ็กซ์ แอล ที ก็นะฮะมีแอบมีเงินเงาตรงนี้ด้วยนะครับอืมสวยงามนะครับ แล้วที่สำคัญนะคันนี้ใส่เพิ่มเติมก็คือเนี่ยฮะลายสติกเกอร์ลายโคนนะครับบางคนก็เอาไปตกแต่งเพิ่มเติมตอนแรกเข้าใจว่าเป็นสีเทาด้วยนะ <laughs> เพราะสีเทาเขาเยอะนะครับด้านหลังนะครับแต่จริงๆเป็นสีดำแล้วก็มีลายโคนมาด้านหลังนะครับมีสัญลักษณ์ว่าเป็นตัวสูงนะครับ High Rider นะ แล้วนะครับตัวนี้ roll bar นะครับใส่เป็นของออฟโรดก็สี่คูณสี่นะครับมีความแข็งแรงมากนะตัวนี้นะครับ คือถ้าออฟถ้าทรงนี้นะครับถ้าทรงนี้ก็ส่วนใหญ่เองก็ใช้กับพวก โฟร์ wheel นะครับแต่คันนี้เป็นขับสองก็ใช้ได้นะครับมีที่จับนี่ที่เป็นแบบว่าที่ยึดนะที่จับยึดที่ยื่นออกมานอกจากตัว roll bar ขนาดใหญ่ตรงนี้ถือว่าดีเลยนะครับจับง่ายนะครับใช้ได้ใช้ได้นะครับโอเคยึดตัวถังแข็งแรงด้านหลังมาก็จะมีครอบนะครับโครเมียมนะครับด้านท้ายถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ที ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้สี่จุดเช่นเดียวกันนะ นะครับตัวนี้ตัว เอ็กซ์ แอล ที ก็จะเป็นเป็นรุ่นที่ไม่ยังไม่มีจอนะครับก็เลยไม่มีกล้อง built-in ที่อยู่ตรงโลโก้แต่โลโก้เขาก็จะเขาเรียกว่าบางลงนะเห็นไหมครับจะมีขนาดที่บางลงถ้าเป็นตัว Wildtrak นะ ตัวโลโก้ก็จะหนาขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ด้านหลังก็มีคำว่า Ranger นะครับมีสัญลักษณ์บอกว่าตัวนี้คือ เอ็กซ์ แอล ที นะครับสวยมากนะครับสีดำเงาเห็นไหมครับ คือดำเนี่ยเวลาที่มีริ้วรอยหรือว่า มีการ เขาเรียกว่ามีการกระทบหรือว่ามีการ ขูดขีดแล้วกันนะครับนิดๆหน่อยๆคือจะเห็นรอยเร็วมากนะครับแต่คันนี้นะครับเรียกได้ว่าเจ้าของเดิมดูแลได้ดีมาก ไม่เห็นรอยเลยยังเงาอยู่เลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเพิ่งล้างนะคือยังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับแต่ให้ดูว่าความเดิมความสวยประมาณนี้เลยจากที่เราซื้อจากเจ้าของเดิมมาเลยยางใหม่อย่างนี้มาเลยนะครับโอเคไปดูภายในกันหน่อยนะครับสำหรับภายในคันนี้นะต้องบอกว่า ก็นะฮะเดิมๆสวยงามยังไงจากโรงงานก็อยู่เหมือนเดิมเลยนะครับเห็นไหมครับเบาะก็ เป็นทรงเขาเรียกว่าเป็นทรงที่ออกแบบมาโอบไหล่ดีพอสมควรนะครับสำหรับ Ranger ก็ใช้ได้ใช้ได้นะครับมีด้าน ตรงคอนโซลหน้านะครับ เป็นแดชบอร์ดมีที่วางให้ด้วยนะครับตรงฝั่งนี้ก็จะมี เป็น จอแสดงผลนะครับถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ที ก็จะเป็นจอเอ้ยถ้าเป็น Wildtrak ก็จะเป็นจอไปนะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าควบคุมการทำงานต่างๆได้ง่ายนะครับ หัวเกียร์แบบใหม่นะครับ หัวเกียร์รุ่นถ้าเป็นตัวปีแรกๆนะ ยุคแรกๆของ ที หก เนี่ยนะครับ ปี สองพันสิบสอง สิบสาม เนี่ยนะครับ หัวเกียร์จะอีกทรงหนึ่ง แต่ตัวนี้เป็นหัวเกียร์รุ่นใหม่แล้วนะครับ ทรงคอนโซลเหมือนเดิมนะฮะ นะครับ การทำงานต่างๆนะครับเรียกได้ว่า XLT เนี่ยนะครับให้มาครบพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะฮะ เลขไมล์ด้วย เลขไมล์ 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 เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูใหม่ดีกว่า ให้เกียร์ขึ้นไปสตาร์ท <laughs> นะครับ อ่ะ เปิดประตูอีกรอบนึง คันนี้ไมล์จำได้ว่าแสนนิดๆนะ อ่ะหนึ่งแสนกับ สองพัน กิโลหนึ่งแสนกับ สองพัน กิโล รถก็ประมาณนะ ประมาณคันนี้ปี สองพันสิบหก ลืมบอก สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับ โดยเฉลี่ยก็จะประมาณสัก ห้า ปี เอ้ย สี่ ปี ตีไว้ประมาณ สี่ ปีกว่าๆนะ สี่ ปีกว่าๆเลขไมล์ หนึ่งแสน กิโล แสดงว่าปีละ สองหมื่น นิดๆนะครับ ถือว่าใช้งานได้ไม่เยอะ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ทั่วไปก็ใช้งานประมาณนี้ ถ้าเกิด สามหมื่น กิโลต่อปีเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้า สองหมื่น นิดๆนี่ก็ถือว่า ใช้งานน้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูด้านหลังหน่อย เดี๋ยวเขาว่าเดี๋ยวไม่ให้ดูด้านหลังอีกก็จะนะฮะถามเข้ามาอีก <laughs> นะครับ ขออนุญาตดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็เรียกได้ว่า คือถ้ารถส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นสี่ประตูเนี่ยนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกับรถเก๋งทั่วไปที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เห็นไหมรอยเบาะต่างๆ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกไม่มีปีก ย้วยหรือว่ามีรอยขูดขีดหรือรอยขาดนะครับที่เรียกว่าเจ้าของเดิมดูแลได้ดีนะฮะแม้แผงประตูต่างๆ ก็ถือว่าสมบูรณ์เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ใช้เอาง่ายว่านั่งคนเดียวนะครับ นั่งคนเดียวหรือคู่หน้าแค่นั้นแหละนะครับ โอเค มาดูในเรื่องของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ แจ้งไปแล้วว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าสินะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ถ้าตัวปี สองพันสิบหก ขึ้นมา ยี่สิบห้า ขึ้นมานะครับ เขาจะ minor change แล้วนะครับ แรงม้าก็จะเยอะขึ้นนะครับ ในเรื่องของ นะครับความเดิมอ่ะให้ดูความเดิมความสวยหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ฝากระโปรงนะครับ เดิมนะฮะน็อตไม่ขยับอีกเช่นเคยนะครับ ต้องบอกว่าเป็น signature ของทางร้านไปแล้วนะ ในเรื่องของแผงประตูเอ้ยไม่ใช่แผงประตูแก้มข้างนะครับแก้มข้างต่างๆ จุดสีแต้มต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ คันนี้สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆ เจ้าของเดิมท่านเปลี่ยนรถนะครับ ก็เรียกว่าก็แต่งไปพอสมควรนะฮะแต่งไปพอสมควรแล้วก็ นะก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะโอเค ในเรื่องของสติกเกอร์สติกเกอร์อยู่ครบแหละนะครับโอเค พูดไปแล้วหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับ Ford Ranger ในทุกๆโฉม ผมบอกไปแล้วว่าคันนี้นะครับมีของแต่งที่ไม่แพ้ Wildtrak เลยนะครับ และที่สำคัญยางใหม่สี่เส้น Bridgestone เบิกศูนย์ก็พอสมควรอยู่นะครับ สองสามหมื่นพอสมควรอยู่ <laughs> นะครับคันนี้ก็มีให้ครบพร้อมใช้งานเอาไปก็ใช้งานต่อได้เลยนะครับ คันนี้แจ้งราคาบอกกล่าวกันหน่อยนะครับ เปิดตัวป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะ วันนี้นะครับผม มงคลคาร์เซ็นเตอร์ให้ราคาคันนี้นะครับสำหรับ ชุดแต่งครบๆอย่างนี้นะ ให้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Ford Ranger Double Cab นะครับเป็นตัว สองจุดสอง เกียร์ธรรมดานะครับ XLT รุ่นท็อปนะครับ คันนี้สวยนะฮะสวยใครที่หาอยู่ผมฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ส อง หนึ่ง สี่ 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 ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยเลยนะครับใครที่สอบถามนะฮะไม่ว่าจะเป็นคันนี้เองหรือคันอื่นๆที่ผมรีวิวหรือมีรุ่นนี้คันนี้ไหมนะครับอาชีพแบบนี้ออกได้ไหมทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับมีรถอะไรที่น่าสนใจนะครับผมเป็นต่อจะพามาชมอีกในคลิปต่อไปในคันต่อไปนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ